สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Khunjeab Channel นะคะ วันนี้มีเรื่องเล่าสู่กันฟังเป็นเรื่องของหอยคัน ฟังไม่ผิดค่ะ หอยคันจริงๆ มีคุณหมอท่านหนึ่งจากจังหวัดสงขลานะคะ ออกมาโพสต์ Facebook เตือนด้วยนะ คุณหมอออกมาโพสต์ Facebook นะคะ บอกว่าในเดือนที่ผ่านมานี้คุณหมอพบว่ามีคนไข้ผื่นคันจำนวนมากเลย มีตุ่มแดงคันนูนแบบน่ากลัวมาก คันตามแขนขาค่ะ พบว่ากระจายตามพื้นที่ 7 ตำบลเลยนะคะ มีคนไข้เยอะมากค่ะ คนไข้ทั้งหมดจะมีอาการผื่นคันหลังจากดำนาไปแล้ว 1-3 วัน คุณหมอสุพัฒน์ หาสุวรรณกิจค่ะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะถ้าเอ่ยชื่อและนามสกุลผิดไปขออภัยคุณหมอด้วยนะคะ คุณหมอเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะที่จังหวัดสงขลาค่ะ เป็นรองประธานชมรมแพทย์ชนบทภาคใต้ด้วยนะคะ ท่านออกมาโพสต์ Facebook ค่ะ เตือนภัยเรื่องโรคหอยคัน หลังมีผู้ป่วยมากกว่า 233 รายเลยนะคะ เข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาล มีอาการผิวหนังมีตุ่มแดงคันนูนค่ะ จะเกิดขึ้นหลังจากดำนาแล้ว 1-3 วัน คุณหมอบอกว่านอกจาก 200 กว่ารายที่มารับการรักษาแล้วก็ยังมีอีกหลายคนเลยนะที่เป็นไม่มากแล้วก็ไม่ได้มาตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ คนไข้ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะ ว่าดำนามาทุกปีไม่เคยเจอแบบนี้นะ คุณหมอเองก็บอกว่าอยู่ที่โรงพยาบาลจะนะมา 20 กว่าปีก็ไม่เคยเจอแบบนี้เหมือนกัน ใน Facebook ของคุณหมอนะบอกเอาไว้ว่าหลังจากที่ซักประวัติตรวจร่างกายคนไข้แล้ว แล้วคุณหมอก็ทำแผนที่การระบาดแล้วนะคะ เหลือ2สาเหตุที่เป็นไปได้ก็คือผื่นคันเกิดจากเชื้อปรสิตที่มาจากหอยค่ะ ซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสงสัยที่สุดเลย ส่วนเรื่องน้ำเสียจากโรงงานนั้นคุณหมอว่าไม่น่าจะใช่ ข้อมูลจากเว็บไซต์ของรักบ้านเกิดนะคะ บอกเอาไว้ว่าวิธีแก้ปัญหาหอยคันก็คือว่าถ้าเกิดขึ้นในนาข้าวนะคะ ใช้น้ำปูนขาวสาดให้ทั่วทั้งบริเวณที่ระบาด แต่ถ้าไปอยู่ในบ่อปลานะ ก็ใช้กิ่งสะเดาค่ะ หรือว่าใบสะเดาก็ได้ทิ้งลงไปในบ่อปลาที่หอยคันระบาด ประมาณ1สัปดาห์นะคะ หอยคันก็จะค่อยๆหายไป ลดการกวนใจเรื่องของหอยคันได้ ทางเว็บไซต์ของสิริราชนะคะ ศิริราช e-Public Library ตามนี้เลยนะคะ บอกเอาไว้ว่าในช่วงหน้าฝนนะมักจะทำให้พื้นดินเปียกแฉะนะคะ บางครั้งก็มีน้ำท่วมขัง โอกาสที่เท้าและขาจะติดเชื้อโรค หรือได้รับปรสิตบางชนิดก็สูงขึ้นไปด้วยนะคะ ปรสิตที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆ ก็มีหลายอย่างเลยคุณหมอเขียนเอาไว้นะคะว่ามีพวกพยาธิปากขอ พยาธิสตรองจีลอย พยาธิใบไม้เลือด และหนึ่งในนั้นก็จะเป็นพยาธิหอยคันที่เราพูดถึงวันนี้นะคะ พยาธิหอยคันเป็นพยาธิใบไม้เลือดของสัตว์จำพวกโคกระบือนะ เมื่อคนเดินในแหล่งน้ำที่มีหอยคันนะ พยาธิพวกนี้ก็จะไชเข้าผิวหนังที่ชั้นหนังกำพร้านะ ทำให้เกิดตุ่มแดงและคันที่ผิวหนัง แต่ว่าจะไม่เข้าสู่กระแสเลือดนะคะ คุณหมอเขียนเอาไว้ว่าเนื่องจากคนไม่ใช่ host ปกติของพยาธิชนิดนี้คำว่า host ปกติแปลได้ว่าไม่ใช่ที่อยู่ของพยาธิหรือเปล่าคะ ถ้าไม่ใช่ผู้รู้บอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก็ต้องขอเตือนพี่น้องชาวนาของพวกเราด้วยนะคะ ตามที่คุณหมอสุพัฒน์ออกมาเตือนใน Facebook ของคุณหมอนะคะ ว่าตอนนี้เจอผู้ป่วยมากถึง 233 คนแล้ว ที่มีผดผื่นขึ้นตามร่างกาย โดยเฉพาะที่แขนที่ขาที่สัมผัสกับน้ำในนาโดยตรงแบบนี้นะคะ 233 คนเนี่ยยังไม่นับรวมคนที่เป็นนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไม่ได้ไปหาหมอด้วยนะ ยังมีอีกเยอะเลยนะคะ คุณหมอเองยังมาย้ำด้วยนะว่าในรอบ 20 ปีที่อยู่โรงพยาบาลจะนะมา คุณหมอก็ไม่เคยเจอที่เป็นมากขนาดนี้เลยนะ ต้องระวังกันด้วยนะคะ คุณหมอบอกใน Facebook ค่ะว่ามีผู้ป่วย 4 คนยินดีให้ผ่าเอาเนื้อผิวหนังไปตรวจโดยกล้องจุลทรรศน์นะก็พบว่ามาจากตัว อ่อนของพยาธิใบไม้ในเลือดที่อยู่ในตัวหอยคันนั่นเองอย่างที่สงสัยกันเลยนะ ซึ่งเป็นหอยขนาดเล็กอยู่ในนาข้าว อาจจะเรียกสั้นๆว่าโรคหอยคัน เนื่องจากผลการตรวจผู้ป่วยพบตัวอ่อนพยาธิ3 คนจากที่ส่งไปตรวจ 4 คนที่บอกตะกี้นี้นะคะ และในน้ำที่ส่งตรวจก็ได้พบเชื้อพยาธินี้ด้วยค่ะ ส่วนหอยที่อยู่ในนาข้าวอีก2ชนิดก็จะมีหอยเชอรี่และหอยโข่ง ตอนนี้ยังไม่พบตัวอ่อนของพยาธิในหอย2ชนิดนี้นะ ก็เลยฟันธงว่าแน่นอนเลย ผู้ร้ายในเรื่องนี้ก็คือหอยคันนั่นเองค่ะ อาการทั่วๆไปที่พบก็คือจะเกิดคันๆหรือผื่นเกิดจากตัวอ่อนของพยาธิที่ไชเท้าเข้าสู่ผิวหนังนะคะ แต่พยาธิชนิดนี้เป็นพยาธิใบไม้ในเลือดที่เติบโตได้เฉพาะในสัตว์ ไม่สามารถเจริญเติบโตเต็มวัยได้ในคนนะคะ เมื่อชอนไชเข้าสู่ร่างกายของคนพยาธิก็จะตายไปได้ หลังจากไชไประยะหนึ่งที่บริเวณชั้นผิวหนัง การไชไปตามผิวหนังก็จะกระตุ้นให้เกิดผื่นและอาการคัน ซึ่งเกิดจากปฏิกิริยาการตอบสนองของภูมิคุ้มกันในร่างกาย โดยพบว่าคนไข้ส่วนใหญ่อาการจะดีขึ้นเองหลังจากผ่านไปได้ 1-2 อาทิตย์ และการใช้ยาทากลุ่มสเตียรอยด์ทั่วไปก็สามารถช่วยได้ทำให้ผู้ป่วยหายเร็วขึ้น ซึ่งสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปที่มีเภสัชกรควบคุม แต่ถ้าหากไม่มั่นใจไปให้คุณหมอตรวจดูสักนิดดีกว่านะคะ งานนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอสุพัฒน์มากที่ออกมาโพสต์ Facebook เตือนประชาชนกันในครั้งนี้นะคะสำหรับเรื่องของหอยคัน และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าหอยคันที่เราพูดถึงในวันนี้นะคะ เป็นแบบนี้นี่เอง ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าต้องการแชร์ข่าวนี้ให้เพื่อนสามารถกดแชร์ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ